Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ สู่เป้าหมายชีวิตนิรันดร์ รู้เท่าทันสิ่งรบกวน วันที่ สี่ เครื่องมือโปรดของมาร ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบ ข้อที่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบสอง บอกกับเราว่า เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเดินทางไป พระองค์ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อมารธา ต้อนรับพระองค์เข้าไปพักที่บ้านของนาง มารธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซู คอยฟังถ้อยคำของพระองค์ แต่มารธาวุ่นวายอย่างมากกับการปรนนิบัติ จึงมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ปรนนิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์สั่งน้องให้มาช่วยข้าพระองค์ด้วย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่า มารธา มารธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกิน สิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ใจของเราห่างจากแผนการของพระเจ้ามากที่สุดก็คือความยุ่ง บ่อยครั้งเราเข้าใจผิด คิดว่าตารางชีวิตที่แน่น และการยุ่งกับภารกิจต่างๆนั้น แสดงว่าตัวเองมีความสำคัญ แต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่ภาพลวงตา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับมารที่มันเอาเครื่องมือต่างๆออกมาวางขาย และมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งราคาสูงมาก เมื่อเทียบกับของชิ้นอื่น เมื่อมีคนถามว่าทำไมถึงมีราคาแพงมากขนาดนี้ มารตอบว่า อ๋อ เครื่องมือนี้มีราคาสูง เพราะมันเป็นเครื่องมือที่มีค่าที่สุดของข้า เมื่อถูกถามต่อไปว่า ทำไมมันถึงมีค่ามาก มารอธิบายว่า ฉันเรียกเครื่องมือนี้ว่าความยุ่ง เพราะมันสามารถทำให้ทุกคนถูกรบกวน และหลงทิศทางไปจากสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้โดยไม่รู้ตัว เรื่องเล่านี้ตรงกับชีวิตหลายคนที่มีปฏิทินนัดหมายและภารกิจแน่นเต็มไปหมด หรือมีสิ่งรบกวนในบ้านที่คอยเรียกร้องความสนใจ คนเราอยู่ในภาวะยุ่งเหยิงได้เสมอ แม้สิ่งที่เราทำนั้น ไม่ได้มีอะไรที่สำคัญจริงๆเลย และเราเองก็ไม่ชอบภาวะเช่นนี้ หลายคนพยายามฝึกฝนให้มีสมาธิ สามารถจดจ่อในการทำงาน และหลายคนรู้สึกว่าตัวเองสมาธิสั้น มักเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ จนเวลาที่ควรให้กับสิ่งที่สำคัญถูกเบียดเบียนไปหมด และทำให้ต้องหลงห่างไปจากเป้าหมาย เมื่อเราคิดถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์เกี่ยวกับมารีและมารทา เรามักรู้สึกว่าพระเจ้าต้องการเตือนเราเกี่ยวกับลำดับความสำคัญ มารทายุ่งอยู่กับงานต่างๆ ขณะที่มารีนั่งแทบพระบาทของพระเยซูและนมัสการพระองค์ มารทาถูกดึงไปจากสิ่งที่ควรทำ พระเยซูจึงทรงตักเตือนมารทาว่า มารีกำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต่างตระหนักดีว่าเรามีงานที่ต้องทำบนโลกนี้ แต่จุดสำคัญของชีวิตที่เราต้องทบทวนคือ เรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความคิดที่เน้นประสิทธิภาพการทำงาน หรือใช้ชีวิตเพื่อความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า เรากำลังพยายามทำงานให้พระเจ้าอย่างขมักเขม้น เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง หรือเราใช้ชีวิตที่ได้รับจากพระองค์ติดสนิทในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์ พระคริสต์อยู่ในตัวของเรา ผ่านตัวเรา และจากตัวเราสู่ผู้อื่น นั่นคือความหวังที่แท้จริงเดียวของเราที่จะได้รับศักดิ์ศรีนิรันดร์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อที่ยี่สิบเจ็ด บอกกับเราว่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เรากำลังยุ่งเพียงเพราะมีหลายสิ่งที่ต้องทำ หรือเรากำลังยุ่งอยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ แล้วเราจะปรับเปลี่ยนการจัดตารางเวลาอย่างไร เพื่อให้มีจังหวะชีวิตที่เหมาะสมมากขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเรียกเราออกจากความยุ่งเหยิง กระวนกระวาย ให้เราได้ดำเนินชีวิตแห่งสันติสุข และวางใจ ขอทรงช่วยเราให้พ้นจากการแสวงหาชีวิตที่วุ่นวาย แต่ไร้ความหมาย และช่วยให้เราตระหนักว่าความยุ่งเหยิงที่มากเกินไป อาจกำลังกลายเป็นเครื่องมือของมาร ที่ทำให้ชีวิตห่างออกจากพระองค์ได้ ขอทรงนำเราให้ได้ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นในทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน